สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟ้าน้อยพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะล้านกันค่ะ นี่คือการนั่งเรือข้ามฟากจากท่าพระแหลมบาลีไฮนะคะ เมื่อมาถึงสถานที่แล้วนะคะ ก็เป็นสถานที่พักค่ะ นี่เป็นที่พักที่เราไปพักกันนะคะ ก็จะเป็นบ้านมะกรูดค่ะ บริเวณบ้านพักที่เราพักนะคะ ก็คือค่อนข้างดีเลย มีกิจกรรมให้เล่นภายในที่พักด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องภายในห้องนะคะ ต่อไปจะเป็นการไปที่หาดตายายค่ะ บริเวณหาดตายายนี่นะคะ ก็จะมีความสวยสดงดงามในแบบฉบับของท้องทะเลเลย แต่ก็จะมีข้อดีตรงที่หลายทางจะมีต้นกระบองเพชรด้วยนะคะ วันที่เราไปเนี่ยฟ้าค่อนข้างที่จะมืดเลย ฝนตกปล่อยๆค่ะ ก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันเยอะนะคะ แต่น้ำยังถือว่าค่อนข้างที่จะใสเลยนะ บรรยากาศก็สวยสดงดงามประมาณนี้เลยค่ะ น้ำก็ยังใสอยู่นะคะ เล่นได้เย็นสบายเลยต่อไปนะคะ วันที่สองเราก็จะมาที่คาเฟ่ติดริมทะเลนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่ามาตาตานะคะ อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยเนาะ ค่ะ คาเฟ่นะคะก็จะติดริมทะเลเลย วิวสวยมาก บริการบรรยากาศภายในร้านก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เรานั่งกันข้างหน้าเลยติด อ่าเกือบติดหาดนะคะ เรานั่งเป็นข้างบนเนาะ แต่ว่าสามารถนั่งข้างล่างได้ด้วยนะคะ ข้างล่างจะมี พื้นที่ให้นั่งได้ด้วยนะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบริเวณข้างล่างเลยนะคะ เราก็สามารถเนี่ยเดินผ่านช่องอุโมงค์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ จะทำเป็นซุ้มไว้ให้เดินผ่านเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมชายหาดนะคะ สามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะคะ และในตอนเที่ยงเราก็ได้มาพักทานอาหารกลางวันกันที่ร้านป้าสร้อยนะคะ ก็ค่อนข้างดีเลย แล้วเราก็สั่งเป็น ข้าวผัดกะเพราหมู แล้วก็จะมีหมึกผัดไข่เค็ม ส้มตำไทย ปลาอินทรีราดน้ำปลา หมึกผัดน้ำดำ ต้มยำทะเลนะคะ ต้มยำน้ำข้น หมึกผัดน้ำดำคือดีมากค่ะ อร่อยมาก และนี่ก็เป็นบริเวณหาด เทียนนะคะ เราเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์มาขับมาหาดเทียน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะ เมื่อเราขับรถมาถึงจุดนี้แล้ว จะเห็นบริเวณต้นไม้ตรงนั้นสามารถไปเช็คอินถ่ายรูปกันได้บริเวณนั้นนะคะ และเราก็จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นที่เป็นหาดเทียนเพื่อที่จะไปดูไฮไลท์ของหาดกันนะคะ และนี่เป็นทางเดินที่เราเดินไปนะคะ เพื่อที่จะไปบริเวณหาดเทียนนะคะ ทางก็มีเป็นไม้สลับกับปูน ซึ่งตรงปูนนี้จะไม่มีบริเวณแผงกั้นนะคะ เดินก็ระวังระวังกันนิดนึงเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่เนาะบริเวณ นี้นะ ก็มี น้ำนี่ค่อนข้างที่จะใสเลยนะ ใสมาก น่าเล่นมากๆเลย นี่เรากำลังเดินทางไปบริเวณจุดไฮไลท์ของหาดนี้นะคะ ก็คือจะไปชมกับ ห่านนั่นเองค่ะ บริเวณนั้นก็จะมี ที่ให้นั่งพักได้นะ ก็จะมี สาดเสื่ออะไรต่างๆ นี่ค่ะ นี่แหละคือไฮไลท์ของหาด เทียนนะคะ เราก็จะมีน้องห่านเดินออกมานะคะ ซึ่งน้องห่านเนี่ยจะเดินออกมาในช่วงเวลา แปดโมงเช้า บ่ายสองแล้วก็ห้าโมงเย็นนะคะ ซึ่งเราสามารถให้อาหารแก่น้องห่านได้นะคะ จะมีพี่ๆที่เป็นสตาฟคอยเอาอาหารมาให้นะคะ ซึ่ง ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถซื้อแล้วก็ให้กับห่านได้นะคะ ถ่ายรูปกับห่านได้น่ารักมาก และนี่ก็เป็นการเดินทางกลับของเรานะคะ เราก็จะนั่งเรือที่ท่าหน้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปลงท่าแหลมบาลีไฮค่ะ เราก็นั่งเป็นเรือใหญ่เหมือนเดิมนะคะ แต่ใครที่จะนั่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทก็ได้นะ มันจะมีเรือเป็นเรือสปีดโบ๊ท